ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้าอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬ
ร่วมกันสร้างความตระหนักต่อปัญหาคุณภาพน้ำ
ดอกเตอร์สุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช
โดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนริมฝั่งแม่น้ำเลขาธิการคณะกรรมการ คณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงเป็นที่ประเทศเพื่อนบ้าน
เป็นประธานในพิธีส่งมอบโครงการนำร่องของประเทศไทย
นะครับ อำเภอที่มี
การเพิ่มประสิทธิภาพระบบน้ำประปาหมู่บ้านสำหรับหมู่หนึ่งและหมู่สองและหมู่สาม
สภาพภูมิประเทศ เป็นภูเขา หนึ่ง
ตำบลบุ่งคล้า อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ
หนึ่งที่
โดยมีนายสมหวังอารีเอื้อ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ
การเราก็มี
นายนฤทธิ์อาจหาร
ก็มี
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้า
อีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ
กล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ตำบลบุ่งค้า
สาธารณรัฐเกาหลี
ผมรู้สึกเป็นเกียรติชาติ
ผู้แทนหน่วยงานองค์การสหประชาชาติ
โดยบูรณาการ ระหว่างความร่วมมือทั้งหน่วยงาน
ผู้แทนสำนักงานเลขาธิการคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขง
ระดับนานาชาติหน่วยงานใน
ผู้แทนสถาบันแม่โขงอินสติทิวต์
ในการเพิ่มประสิทธิภาพระบบน้ำประปาชุมชน
และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม
พี่น้องประชาชนในด้านสา
พร้อมทั้งจัดเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และแนวทางสู่ความยั่งยืน
ธารณูปโภคสาธารณูปโภคและบริโภค ใส
และขยายผลภายใต้ความร่วมมือแบบใต้ใต้และ
การถ่ายทอดเทคโนโลยีที่มีเรื่องจาก สถานีตั้งอุปกรณ์สำคัญ
ไตรภาคี ดำเนินรายการโดยสำนักงานสหประชาชาติความร่วมมือแบบใต้ใต้
เช่น เครื่องตรวจจับการรั่วไหลกับ
และเยี่ยมชม
Community
การสาธิตระบบน้ำประปาอัจฉริยะ
Fund ความมั่นใจ ว่าด้วยความว่าด้วย
การเยี่ยมชมจุดติดตั้งอุปกรณ์
ว่าด้วยเรื่อง เพื่อให้โครงการนี้
ณห้องควบคุมและจุดติดตั้งอุปกรณ์ในหมู่ที่หนึ่ง
ได้เป็น ไม่ไม่เป็นเพียงแค่โครงการระยะสั้น
บ้านบุ่งคล้า อำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬ
มั่นคงด้านอาหารพลังงาน
โดยเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติดอกเตอร์สุรศรีกิติมณฑลกล่าวว่า
และงานประเทศ รวมถึงการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อความยั่งเพื่อ
ภายใต้กรอบความร่วมมือนี้
มุ่งเน้นการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ประชาชนที่อาศัย
เอ็มอาร์ซี และสำนักงานสหประชาชาติเพื่อความร่วมมือใต้ใต้
ริมฝั่งแม่น้ำโขงตอนล่าง
ได้ร่วมกันได้ร่วมมือกับสาธารณรัฐเกาหลี
ให้สามารถเข้าถึงทรัพยากรน้ำ
ดำเนินโครงการ P-Link
อาหาร และพลังงานอย่างเท่าเทียม
มีวัตถุประสงค์หลักในการเสริมสร้างความเข้มแข็ง
ซึ่งสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ให้แก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงตอนล่าง ให้สามารถเข้าถึงทรัพยากรน้ำ อาหารและพลังงานได้อย่างเท่าเทียม ซึ่งสทนช.ได้เสนอโครงการพัฒนาน้ำประปาหมู่บ้านสำหรับหมู่หนึ่ง สอง และสาม ตำบลบุ่งคล้า อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ เป็นโครงการนำร่องของประเทศไทย ที่สอดคล้องกับนโยบายตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปี ที่ต้องการให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถเข้าถึงน้ำสะอาดและมีคุณภาพ รวมทั้งการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการสนับสนุนความรู้ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีจากสาธารณรัฐเกาหลี หรือว่าเกาหลีใต้นะครับ สำหรับโครงการนำร่องดังกล่าวมีระยะเวลาดำเนินงานตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีครัวเรือนได้รับประโยชน์ เก้าร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือน ประชากร สองพันสามร้อยหกสิบห้า คน สามารถยกระดับความน่าเชื่อถือและคุณภาพของน้ำประปาให้ดีขึ้นได้มาตรฐาน ผ่านการนำเทคโนโลยีมาใช้งาน เช่นระบบการตรวจจับการรั่วไหล การปรับปรุงคุณภาพน้ำด้วยระบบ เอ ไอ ระบบเรียกเก็บค่าน้ำแบบดิจิทัล และระบบติดตามผลแบบคลาวด์ รวมทั้งการส่งเจ้าหน้าที่ไปฝึกอบรมในการติดตั้งระบบ การทดสอบคุณภาพน้ำ และการจัดการข้อมูล เพื่อให้คนในชุมชนมีความรู้สึกเป็นเจ้าของ และเกิดการตอบสนองที่รวดเร็วยิ่งขึ้น เช่นทุกครั้งที่ตรวจพบการรั่วไหล สามารถลดการสูญเสียน้ำได้ ยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ขณะที่แอปพลิเคชันเรียกเก็บค่าน้ำผ่านมือถือ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน และการให้บริการประชาชนผู้ใช้น้ำมีความสะดวกรวดเร็ว และถูกต้องแม่นยำขึ้น โดยการจัดพิธีส่งมอบโครงการนำร่อง ถือว่าเป็นโครงการอันดี เป็นโอกาสที่ดี เพื่อร่วมรำลึกถึงวันสหประชาชาติเพื่อความร่วมมือใต้ใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งการดำเนินโครงการบรรลุเป้าหมายอย่างอย่างดียิ่งด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะบุคลากรในพื้นที่ ทางคณะผู้บริหารของจังหวัดบึงกาฬและองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้าที่ให้ความสำคัญ มองเห็นปัญหาที่ชัดเจนจนนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดและตรงกับความต้องการของคนในพื้นที่ รวมทั้งการสนับสนุนด้านวิชาการและงบประมาณนะครับจากหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การระหว่างประเทศ รวมถึงความร่วมมือระหว่างประเทศ และบริษัทนะครับต่างประเทศนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการบูรณาการร่วมกันทั้งภายในประเทศและก็ระหว่างประเทศ ในการสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของคุณภาพน้ำ โดยเฉพาะชุมชนริมฝั่งแม่น้ำโขงที่มีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำโขงมาอย่างยาวนาน เป็นสายน้ำหลักที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของคนไทยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงประเทศอื่นๆ ดังนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลบุงคล้าถือเป็นต้นแบบความสำเร็จในการพัฒนาชุมชนริมฝั่งแม่น้ำโขง สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน และสร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็ง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งจะสามารถต่อยอดขยายผลไปสู่พื้นที่อื่นในอนาคต และส่งเสริมความร่วมมือระดับภูมิภาค ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป ขณะที่นายนฤทธิ์อาจหารนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้ากล่าวว่าสำหรับตำบลบุ่งคล้าซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องของโครงการในการเพิ่มประสิทธิภาพระบบน้ำประปาชุมชนในหมู่ในหมู่ที่ หนึ่ง สอง และ สาม โดยมุ่งลดการสูญเสียน้ำในระบบ การเพิ่มการเข้าถึงน้ำสะอาดที่สามารถอุปโภคบริโภคได้ รวมถึงการนำพลังพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์มาใช้ในระบบประปาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยอาศัยการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากประเทศเกาหลีใต้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โครงการได้ติดตั้งอุปกรณ์สำคัญ เช่นเครื่องตรวจจับการรั่วไหล เครื่องควบคุมสารเคมีอัตโนมัติ ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ ซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ สำหรับบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพด้วยเทคโนโลยี ซึ่งนับเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านน้ำของชุมชนให้ก้าวสู่ระบบน้ำอัจฉริยะ นอกจากนี้การติดตั้งนอกจากการติดตั้งอุปกรณ์แล้วยังมีการอบรมการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่เพื่อให้สามารถดูแลบำรุงรักษาและบริหารจัดการน้ำได้ด้วยตนเองอันเป็นการสร้างความเป็นเจ้าของร่วมและมั่นใจว่าหน่วยงานท้องถิ่นและประชาชนจะสามารถดำเนินงานด้วยตนเองอย่างยั่งยืนต่อไปเพื่อให้โครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงโครงการระยะสั้นแต่จะเป็นต้นแบบแห่งความร่วมมือที่สามารถต่อยอดและขยายผลไปสู่พื้นที่อื่นในอนาคตต้องขอขอบคุณทุกภาคีทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างใจจริงที่ได้ร่วมแรงสนับสนุนโครงการและมอบโอกาสให้ชุมชนตำบลบุ่งคล้าได้เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการเป็นพื้นที่นำร่องในการพัฒนาชุมชนริมฝั่งแม่น้ำโขงให้เติบโตอย่างยั่งยืนและมีคุณค่าอย่างแท้จริงต่อไป ก็เป็น เรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับแล้วก็ทางอบต.บุ่งคล้าเนี่ยนะถือว่าเป็นพื้นที่นำร่องนะครับนำเอาระบบบริหารจัดการน้ำอัจฉริยะมาจัดการนะครับซึ่งได้เทคโนโลยีที่ดีมากๆนะฮะทันสมัยมากๆนะครับจากทางเกาหลีใต้นะครับไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับถือว่าสุดยอดมากๆนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้านะครับ เดี๋ยวยังไงในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงของเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติดอกเตอร์สุรศรีกิติมณฑลกันสักหน่อยครับ
โครงการ ครับสำหรับโครงการประปาอัจฉริยะนะครับของพื้นที่ ตำบลบุ่งค้านี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือนะครับภายใต้ทาง เอ็ม อาร์ ซี หรือสำนักงานเลขาธิการแม่น้ำโขงนะครับซึ่งจะเป็นความร่วมมืออยู่สี่ประเทศนะครับก็มีไทยกัมพูชาเวียดนามแล้วก็สปป.ลาวนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือความจากทางสำนัก สหประชาชาติสำนักงานสหประชาชาติ ภายใต้ความร่วมมือใต้ใต้นะครับหรือ ยูนอสนะครับแล้วก็ในส่วนของทางประเทศเกาหลีนะครับรัฐบาลเกาหลีที่สนับสนุนโครงการนี้ซึ่งถือว่าเป็นโครงการในลักษณะที่เป็นไตรภาคีในการร่วมมือในการที่จะพัฒนาในเรื่องของการที่จะทำอย่างไรให้เกิดความยั่งยืนในเรื่องของการพัฒนาเพื่อนำไปสู่ในเรื่องของอาหารน้ำและพลังงานเพื่อความยั่งยืนนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับทาง แผนแม่บทการบริหารจัดการน้ำ ยี่สิบ ปีของประเทศไทย แล้วก็สอดคล้องกับ เอส ดี จี นะครับของทางสหประชาชาติด้วยในเรื่องของการเข้าถึงแหล่งน้ำสะอาด เพราะฉะนั้นประเทศไทยก็เลยเลือกโครงการนี้นะครับสำหรับภายใต้โครงการนี้ก็คือในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของน้ำประปาอัจฉริยะของพื้นที่ตำบลบุงค้าเอาเป็นต้นแบบนะครับก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีณขณะนี้ก็ดำเนินการแล้วเสร็จนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยทั้งในเรื่องของการลดการสูญเสียน้ำนะครับโดยระบบสามารถที่จะ ในเรื่องของการตรวจสอบว่ามีพื้นที่ไหนที่มีระบบในเรื่องของการรั่วซึมนะครับในเรื่องของท่อรั่วซึมเหล่านั้นก็จะทำให้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาและก็ลดการสูญเสียน้ำได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็เรื่องในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพน้ำนะครับก็จะเป็นระบบอัตโนมัติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะใช้สารส้มนะครับในเรื่องของ ลดปริมาณความขุ่นในเรื่องของการตกตะกอนตลอดจนในเรื่องของคลอรีนนะครับที่จะเติมเข้าไปแล้วก็ในเรื่องของการผลิตน้ำเนี่ยก็ได้คุณภาพมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกแล้วก็ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานในเรื่องของน้ำที่เกิดขึ้นมาณขณะนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในเรื่องของการที่จะเป็นโครงการนำร่องตรงนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็จะมีการติดตามประเมินผลไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ดูในเรื่องของจุดอ่อนแล้วก็แก้ไขปรับปรุงเพื่อจะเป็นต้นแบบในการที่จะขยายผลต่อไปทั้งในบ้านเราเองนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการ ในภูมิภาคนี้นะครับถ้าเนื่องจากเป็นโครงการภายใต้ความร่วมมือของทาง เอ็ม อาร์ ซี ด้วยนะครับก็ทั้งสี่ประเทศแล้วก็อาจจะขยายผลไปพื้นที่อื่นๆได้
ครับก็เป็นเสียงของดรสุรศรีกิติมณฑลครับเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีทีเดียวนะครับที่เราได้มีการนำเทคโนโลยีนะครับจากทางเกาหลีใต้นะมีระบบ เอ ไอ มีอะไรต่างๆนะครับมาใช้ในการบริหารจัดการน้ำในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งแรกของไทยคือที่อบต.บุ่งคล้านะครับ
Will be decided on the how much the water treatment producing. Because the, the, the value, it, it will be decided the
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา